คนที่เขารักคุณนะคะ คุณจะสังเกตเห็น 5 ข้อนี้ในตัวของเขา และก็ทั้ง 5 ข้อนี้เขาจะปฏิบัติกับคุณด้วยนะคะ อันนี้ครูว่าเป็นคนที่รักคุณจริงๆนะ ซึ่งสามารถที่จะสังเกตได้โดยอาศัยเวลานะ ไม่ใช่ว่าเจอกันเดือน 2 เดือนแล้วคุณจะเห็นเป็นไปไม่ได้นะคะ เรื่องของความรักเป็นเรื่องของใจ ใช้เวลาเดินทางพอสมควรเหมือนกันเนาะอันแรกนะคะ คนที่เขาปรับตัวเข้าหาคุณ คนที่มีคุณสมบัตินี้นะเขาลดอีโก้นะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับคุณได้ ให้อยู่กับคุณได้ เอาง่ายๆ ถ้าเขายอมปรับตัวนะ แสดงว่าเขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ปรับเลย เขาไม่ลดอีโก้ลงมาเลยนะคะ หรือเขาไม่ยอมเจอครึ่งทางเลย ก็ให้รู้ไว้ว่า เขาก็ไม่ได้อยากจะดึงเราไว้ในชีวิต สมมติคุณยอมเขา อันนี้คือการ control แต่ถ้าเกิดปรับตัวกันคนละครึ่งนะคะ ยอมลดอีโก้ต่างๆนานาลงมาเพื่อที่จะแบบยื้อคุณไว้ อันนี้คือว่าเขารักคุณนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ยอมรับตัวตนของคุณได้ อันนี้สำคัญนะ เราอาจจะแบบเป็นคนเปิ่นๆเป็นคนที่ ยังไงอะชอบ หัวเราะดังๆ เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนชอบปาร์ตี้สมมุตินะ ตัวตนของเราเป็นแบบนั้น เป็นคนที่ชอบอยู่กับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามาสังเกตดูซิว่าเวลาที่เราชอบทำอะไรแบบนี้เขารู้สึก enjoy ไปกับเราหรือเปล่า หรือเขาทุกข์ใจ หรือเขาไม่โอเค เก็ตป่ะบางคนแฟนชอบเจอคนเยอะๆ ชอบอยู่กับคนเยอะๆ พวกextrovert อะชอบเจอคนนั้นเจอคนนี้พบปะไปเรื่อยๆ การได้คุยกับผู้คนคือการเติมพลังให้กับตัวฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดอีกคนนึงเขารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งนี้นั่นแสดงว่าเขายอมรับตัวตนของคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นแบบนั้นเพราะโดยธรรมชาติ เก็ตใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องดูสิ่งนี้ด้วย ถ้าเกิดเขายอมรับตัวตนของเราได้แบบนี้ คุณคิดว่าอย่างนี้อยู่กันได้นาน และคนแบบนี้ก็เข้ากับเราได้จริงๆนะคะ ต่อมาข้อที่3 คนที่ปกป้องคุณค่ะ คนที่ปกป้องคุณนะ ให้รู้เลยว่าเขา หวงแหน ความปลอดภัยของคุณหวงแหนแบบศักดิ์ศรีของคุณอะไรต่างๆนานาที่ความเป็นคุณทั้งหมดเขาอยากปกป้อง คนที่ปกป้องเราส่วนใหญ่เขาก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเรานะคะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราคือคนที่ใช่มาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะรีบลุกขึ้นมาปกป้อง อันนี้แสดงว่าเขารักคุณนะคะ ต่อมาข้อที่4 คนที่ support เรานะคะ ถ้าเขาไม่รักเราคุณจำไว้นะ เขาจะไม่ support เขาจะไม่มาเสียเวลากับคุณเลยอะแต่ถ้าเขา support คุณนะคะ ให้กำลังใจเป็นลมใต้ปีกให้อะไรเงี้ยหรือว่าหาข้อมูลให้นะคะหรือว่าอยู่เป็นเพื่อนกันหรือว่าคอยปลอบโยนเวลาคุณรู้สึกแย่กับชีวิตอะไรเงี้ยนะคะสิ่งเหล่านี้คือการ support ทั้งหมดนั่นแสดงว่าเขา ให้ความสำคัญกับเรา ถ้าไม่เห็นสิ่งนี้แสดงว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้รักเรานะคะ เพราะว่าคนที่รักกันนะส่วนใหญ่มันจะ support กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว จริงไหม ต่อมาข้อ 5 นะคะ คนที่ทุ่มเทเวลาให้กับคุณ ทรัพยากรที่มีค่าของมนุษย์คือเรื่องของเวลาจำไว้นะ แล้ววันหนึ่งอะถ้ามีใครสักคนหนึ่งอะค่ะเขาเอาสิ่งนั้นมาให้กับเรา นั่นแสดงว่าเขาเห็นเราเป็นคนสำคัญ เราคือ priority แรกนะคะในชีวิตของเขา แต่มันต่างจากคนที่ว่าเฮ้ยว่างจนไม่มีอะไรทำเวลาของฉันก็คือฉันให้เธอได้หมดเลยนะไม่ใช่นะอันนั้นแสดงว่าเขาก็ย่ำอยู่กับที่เหมือนกันเขาก็ไม่ไปไหนเลย ก็คือเขาไม่มีอะไรจะทำถูกไหมอันนั้นอาจจะต้องให้เขา พัฒนาตัวเองสักระยะหนึ่งก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่เขามีการมีงานทำมีอะไรต้องทำอยู่ตลอดแต่ก็ยังเอาเวลามาให้เรานะคะพยายามหาเวลามาเจอกันอะไรเงี้ยนั่นแสดงว่าเขาอยากจะซีเรียสในความสัมพันธ์อยากจะจริงใจด้วย และ ก็ไม่ง่ายที่จะเจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่ครูเกรซพูดมาเนี่ยต้องอาศัยเวลาทั้งนั้นนะคะในการดูเนาะไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหาคุณลดอีโก้ลงนะคะการยอมรับตัวตนของคุณที่คุณเป็นจริงๆนะคะการปกป้องคุณการ support คุณและก็การเอาเวลาของเขามาให้กับคุณ5สิ่งนี้คือสิ่งที่ครูเกรซมองว่าคนที่รักกันจะทำให้กันเสมอจริงๆอันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ชายทำให้ผู้หญิงอย่างเดียวหรือผู้หญิงทำให้ผู้ชายอย่างเดียวถ้าคุณเป็นคู่รักกันคุณต้องให้ทั้งสองสิ่งนี้นะคะ ให้มันเท่าเทียมให้มันรู้สึกแฟร์โอเคไหม จำไว้นะความรักนี่ครูเกรซมองว่ามันเป็นเรื่องของ ศิลปะหลายๆอย่างเลยนะ ไม่ใช่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยที่จะแบบว่าอยู่เฉยๆเขาก็รักยืนอยู่เฉยๆเขาก็หลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วความรักที่มีคุณภาพเนี่ยคุณต้องพูดคุยสื่อสารกันเยอะมากนะคะคุณต้องเปิดใจคุยกันคุณต้องจับเข่าคุยกันคุณต้องเป็นทีมเดียวกันคุณต้อง เปิดเผยความรู้สึกกันได้เล่าความลับกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกป้องกันได้หลายๆอย่างอะรวมกันจนกว่าจะเรียกว่ารักแท้เนี่ยไม่ง่ายนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งนะ มีคนมาบอกรักคุณง่ายเกินไปในเวลารวดเร็วอันนั้นอะให้สังเกตไว้สักนิดนึงว่าเอ๊ะมันมีอะไรซ่อนอยู่หลังคำว่ารักคำนั้นหรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่ จะเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน นึกออกไหมดูดีๆนะคะความรักแท้อาศัยเวลาทั้งหมดเลยเพราะว่ากว่าเขาจะเรียนรู้คุณกว่าคุณจะเรียนรู้เขากว่าเราจะยอมรับตัวตนของกันและกันได้จริงๆอาศัยเวลานะคะอ่ะโอเคนะคลิปนี้มีประโยชน์นะคะครูเกรซฝากทุกคนที่อยู่ในเพจนี้กับช่องครูเกรซกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ